โอ้ยเอาไว้ใกล้แล้วบอยเอ้ยขึ้นมาแล้วแม่
โอ้ย เอาขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถมันบ่พอ
เออแห้งรถบ่พอ
ไปล้างดาบให้แน่
กำลังรถไถไม่พอรถบรรเบาด้วย
หมอนรอง มันจะเกินพอดบ่ หมอนยัดเข้าไปหน่อยนี่น่ะ หมอนยัดมาปูดมันนะพี่เชษ
เอาซะอันนี้ซะ ไอ้ขนุนปลายพอ เออขนุนปลายซะเลย
หนุนหน้านี่
ขึ้นขึ้นขึ้น
เลดเลยบาทนี่
ว้ายไปมาให้ไอ้
น้ำบาดยางเลยทำตัวเบาๆด้วยแม่เด้อ
ลอยตัวน้อยๆหนึ่งดอก ลำน้อยๆหนึ่งดอก เออลำกับบ่ใหญ่ดอก ต้นกันน้อยๆเดี๋ยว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  ดึงแน่ดึงแขนแน่ดึงแขนแน่ ดึงแขนผู้แบกแน่ ดึงแขนผู้แบกแน่เออ
รับแค่เท้ารับมันลงไหม มันเป็น ถ้าต้น หัวอยู่
หมอนไปแล้วเจ้าแม่เอ้ยไปเถอะ
หมอนขึ้นรถเด้อ
หัวอยู่นู่น
เขาแล้ว
ถ้าเวลา5 โมงจนได้เนาะ
เวลาของเขาขึ้นน่ะทุกต้นเลยนะ
<laughs> เป็นอย่างนี้จริงๆนะ เออ เอาเวลาจนได้
เวลา เหมือนตอนในน้ำอยู่นั่นน่ะ
ก็น่าจะขึ้นเวลา
เย็น 4 โมงกว่า4 โมง 5 โมง
แล้วกะว่าเอ๊ะ
ขึ้น ขึ้น โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยับโซยับโซ
ครับก็ดึงขึ้นอีกนะครับ ก็จะเป็นเรือนะครับลำที่สองที่ตามหาจนเจอนะครับ ในที่สุดก็ตามหาเจอจนได้นะครับ จากนิมิตฝันนะครับที่เกิดนิมิตเห็นนะครับ ก็เป็นลำที่สอง นะครับ ใช้รถไถคันแรก ดึงไม่ขึ้นนะครับเพราะใหญ่นะครับ ก็เลยใช้คัน อีกลำคันใหญ่มาเป็นดึงขึ้นนะครับ ก็จะใหญ่พอสมควร นะครับ
ไอ้คิดต้องไม่ไว้คิด เท้ามาเอาไม้ไปล่องหัวไว้เป็นยัง
เท้าเท้าเท้า เออ เอาขึ้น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  ขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้อย่าสูบไปเลยเฮียอย่าสูบอย่าสูบ ขอยาให้เด้อ หอยาพอได้ โอ้ยถ่ารถคันไงจนได้เนาะ สงสัยแม่ตะเคียนทุกลำเนี่ยสิมักแต่รถคันนี้ <laughs> ครับคือใหญ่มากนะครับ เป็นลำที่ใหญ่นะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับ ตามนิมิตฝันที่เห็นนะครับ ก็ ครบนะครับ ครบแล้ว นะครับลำนี้เป็นลำที่สอง นะครับ ได้ หนักนะครับหนัก ลบกันเด้อ นั่นนะครับก็คือ หักไปครึ่งลำนะครับ ไปแล้วบ้านเนี่ย พนละ ไปถนนพนละ ถนนเลย ไปถนนเลย นะ
ถ้าอาจารย์เบา
บ่ลัดยางบ่ฮอด
ใช่เขาจะทะเลาะปอกเปิกด้วย
บ่เฮาไปแค่นี้นะ แค่แยกนะแค่ดิน
ที่เราก็ซ้อที่เราคน
คางป้าไผ่หั่นนะ
เอากลับบ้าน
โอ้
เอากลับบ้านเลยแม่อาจารย์
ดีกว่า
เอากลับบ้านเลย
เวลาขึ้นมันสิไง
ใช่
ฮะ
สถานที่มันกว้าง
อ๋อสิเอาขึ้นแตกนะ แล้วแต่
เพราะเขามีผาหน้าดันไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ดันขึ้นทีเดียวไป
เอาดินออกก่อน โอ้มันสิหายไปครึ่งนึงนะเนี่ย หายไปครึ่งนึง
นักเรียนน้ำ
นักหิน
รถไปแห้งเขาคน
น่ะ
แห้งกว่า
นะครับก็ยาวนะครับตรงนี้ก็หายประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเอาได้ขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวนะครับ
จอบไปใช้จอบว่า
ก็
จอบอันเล็กๆไปไหนอ่ะ
ถือว่า
ไปแล้ว
บรรลุตามจุดประสงค์นะครับ นะครับนี่ก็ เป็นลำ เรือนะครับที่ ขึ้นเรือแล้ว ต้นกำเนิดเกิดแห่งตะเคียนนะครับ
แล้วเขาจะเอาขึ้น
ตะเคียน
ไหวหรือเปล่ายันเผาหักว่ะ
ลากไปโลดแล้ว
ลากเลยบ่เสียทรงบดบ่
บ่ให้แต่เข้าไปได้นะจังใดก็เล่าบ่ว่าดอก
ตัวองค์กรก็ลากมาจากที่ปักฐานถูกไหม